สรุปไม่ได้ขอใครโดยตรงสักคน แต่หาเหาใส่หัวให้เจ้าของบัญชี โดยการเอาบัญชีส่วนตัวชาวบ้าน ไปแปะรับบริจาค ดีที่พี่บินเขาพูด save ให้ ไม่งั้นยาวแน่ โดยบัญชีที่พี่เมธี ราบานูน เป็นเจ๊ไก่ดีลกับผู้จัดการผ่านไลน์ ซึ่งคนรวยอย่างแม่ใหญ่หมอลำท็อปวัน ส่วนตัวไป ห้าพัน บาท โอนตรงคือถูกต้อง แต่ที่แปะบัญชีส่วนตัวรับบริจาค มันผิดเว้ย เจตนาดีนะ ใช่ แต่ช่วยเลิกอ๋อง ทำให้มันถูกต้องได้ป่ะ หมูแง่ อย่าหาเหาใส่หัวคนอื่นสิ ทำคนอื่นเดือดร้อนแบบนี้ มันไม่แฟร์เลยนะ บอสเอ เป็นถึงระดับผู้บริหาร เป็นถึงลูกสาวผู้การ วงเล็บลูกเลี้ยง เป็นถึงพี่และลูกสาวนักการเมือง ไม่รู้จริงๆเหรอว่าการบริจาคเขาห้ามแปะบัญชีส่วนตัว ถึงได้อวยยกหางน้องขนาดนั้น เป็นพี่สาวที่ดีก็สอนกันบ้าง จะเป็นผู้ถูกกระทำจะโดนกลั่นแกล้งให้ได้เลยเหรอ ติ่งก็อวยช้ำ เห็นใจแม่ยาย แต่มานั่งคิดดีๆ เคยออกมาขอโทษจริงๆสักเรื่องป่ะ มันตลกนะมูแง่ เรื่องบริจาคมันเซนซิทีฟ พี่บินบรรลือฤทธิ์เขาเกรงใจเจ้าของค่ายโคลิเซียมหรอกนะ ทำดีไม่มีใครเขาว่า แต่ต้องทำให้ถูกต้อง เอาบัญชีเขาไปแปะ ถ้ามีคนด่ามาถูกกดดันให้ตรวจสอบบัญชี ว่าเงินเท่าไหร่ใช้อะไรบ้าง คนซวยก็จะกลายเป็นพี่บิน แล้วเขาก็ต้องเดือดร้อน ต้องเสียเวลาเอาข้อมูลบัญชีมากางชี้แจงอีก พี่บินเขาดีมากมาย ยังออกมา save ว่าขอบคุณ อย่าไปดราม่าน้องอีก แต่คนที่มันหาเหาใส่หัวเขานี่สิ มันนึกถึงอะไรไหม นอกจากอยากหาแสงจากเวทีน้ำท่วม หาแสงยังไงให้คนอื่นเดือดร้อน การศึกษานั้นสำคัญมากจริงๆ ปลอม แม้กระทั่งการรับบริจาคช่วยคนอื่น เอาความเดือดร้อนมาหาแสงหากระแส อยากเป็นคนใจบุญ โอนไปบริจาคเองเลย ห้าพัน จบ หาเรื่องอยากได้หน้า พอมีดราม่าว่าคนอื่น แทนที่จะว่าตัวเองที่สารแน อยากทำก็ทำไปคนเดียวจบ อย่าให้เขาเสียหายด้วย ทำแบบนี้มันก็เกินไปจริงๆนั่นแหละ หาเหาใส่หัวให้เขาอีก ดีนะที่เจ้าของบัญชีเขาไม่พูดแบบหักหน้า แค่รู้จักกันก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะทำอะไรกับพวกเขาแบบนี้ได้ มันจะดูว่าเป็นการไร้มารยาท เมื่อไหร่นางจะเลิกทำตัว เป็นอะไรที่เป็นสาระและไม่มีปัญหาสักที มีสาระแต่ต้องตามมาด้วยความดราม่าทุกที จะมีสักครั้งไหม คนที่เขาไม่อคติ ก็อย่าหาว่ามีแต่คนแซ่คนจ้องจับผิดนะ อยากทำแต่ไม่ศึกษาข้อมูลกฎหมายของการรับบริจาค หาเหาใส่หัวให้เจ้าของบัญชีแท้ๆ ถ้าเขาออกมาโต้จะเสียยิ่งกว่านี้ เสียจะทำอะไรควรมีสมองและศึกษาก่อน ไม่ใช่ทำแล้วคิด พอผิดชีวิตก็เปลี่ยน ติ่งมันก็อ้างอยู่ว่า พี่บินขอบคุณหมอลำ เลยมองติ่ง จากข้อความเขาไม่ออก เขาไม่อยากด่าเพราะเขาเป็นผู้ใหญ่ ไม่รู้ว่านั่นผิดกฎหมายอ้างแต่บุญ ดัดจริตอย่าแสดงความเป็นคนดีแต่เสลอ แสงไม่พอไม่ต้องหาทำ แต่ควักกระเป๋าตัวเองช่วยก็พอ ถ้าอยากช่วยจริงๆ สมองมีแค่นั้นจะหาเหาใส่หัวเจ้าของบัญชียังไม่รู้อีก พอเกิดเรื่องอ้างเจตนาดีอยากทำบุญ ถ้าเจตนาดีสมองต้องดีด้วย อย่าดึงเจ้าของบัญชีมาร่วมวงแบบนี้ ทำให้คนอื่นเดือดร้อนร้องเรียนให้ตรวจสอบบัญชีย้อนหลัง ยิ่งเมธีจะลงสอสอด้วยแล้ว งานหยาบเลย พี่เมธีไม่รู้เรื่อง แต่ไม่เอาความ ถ้าเจอคนเกลียดขอตรวจสอบ แย่เลยเสียเวลา เรื่องเก่าที่เปิดรับบริจาคไม่จบ เรื่องใหม่มาอีกแล้ว ไม่รู้ว่าปักหมุดบัญชีใครบ้าง ถ้ารวมของตัวเองยิ่งจบยากเลยนะแบบนี้ หาแสงได้ทุกเวทีจริงๆ พูดถูกต้องมากนะ คนอื่นเนี่ย ตอนนี้สภากาชาดไทย เปิดรับบริจาคช่วยน้ำท่วม ทำไมไม่โอนไปที่สภากาชาดไทย ทำไมต้องเป็นพี่บิน พี่บินเขาไม่ได้เปิดรับบริจาค แปลกใจ อยู่ใกล้ หรือแค่มีชื่อไปเกี่ยวข้องด้วย ล้วนแต่เข้ามามีปัญหาทุกคน ตัวอันตราย คุณบินเขาก็เคยมีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องบัญชีอยู่ นี่ไม่ใช่บัญชีตัวเองด้วยนะ แปะบัญชีคนอื่น แบบนี้เขาจะเดือดร้อน ออกจากเรื่องนั้น ก็มาหาเรื่องนี้ ถ้าจะเป็นแบบนี้ก็คงหาทางเจริญไม่เจอ หลงทางเข้าป่าเข้าดงกันต่อไป เฉพาะตัวนางเองก็สุดมั่น และชอบรับบทผู้ถูกกระทำอยู่แล้ว พอมาเจอกับคนแบบนี้เข้าป่าลงเหวกันไปเลยจ้า ชอบด่ามา เพราะทำให้นางได้แสง เพราะตอนนี้งานก็ไม่มีแสงจะหมด เตะบอลอย่างเดียวแสงก็น้อย เลยออกมาซับเหงื่อแค่ขี้มูกขี้หู แค่ขี้ตาล้วงจกให้คนดูด่ามา ให้ขุนบ้า นางได้ผัว เคยสอนไว้ยิ่งด่ามา ยิ่งได้เงิน นางเลยชอบ ไปคอมเมนต์ติ่งก็บอก อวยแบบไม่ลืมหูลืมตา สมกับเป็นติ่งหมอลำท็อปวันจริงๆ ถ้ารักและหวังดีต่อกัน ในเมื่ออีกคนทำผิดไม่ได้ตั้งใจ เป็นคนใกล้ตัวก็ต้องบอกต้องเตือนกัน ไม่ใช่โพสต์อะไร สุ่มสี่สุ่มห้า การทำอะไรให้ถูกที่สุด ถูกที่ถูกทางไม่ปรึกษาใครให้ดี ปัญหามาก็เป็นเรื่องอีก อย่าอวดเก่งว่าตัวเองทำถูก ควรศึกษาว่ามันกระทบถึงใครหรือไม่ ที่จริงแล้วการทำกุศลกับทุกอย่างเป็นเรื่องดี ไม่มีใครว่า แต่ควรทำให้มันถูกต้อง ไม่ต้องไปโกรธคนที่เขาว่า ควรจะปรับปรุงใหม่ทำให้มันถูกต้อง บางทีเขาอาจอิจฉากันอยู่ลึกๆ เลยไม่เตือนไม่ค่อยฟัง ดับไปทีละน้อย สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว สวยตลอด อยากเป็นคนสวย แต่ดันเป็นคนปึก เรื่องนี้ควรขอโทษเขา ไม่ขออนุญาตเขาโดยตรง ไม่ใช่มาโพสต์น้ำลาย บอกว่าท้อแท้ชีวิต อยากทำความดีแต่ท้อ ทำอะไรก็โดน ไม่ต้องมาโพสต์ ไม่ศึกษาให้ดี สักแต่อยากทำ ทำคนอื่นเดือดร้อน ร้อน จริงใจต่อกันจริง ต้องไม่อวยอย่างเดียว ต้องหวังดีต่อกันแบบจริงๆ โตพอที่จะแยกแยะได้แล้ว อันไหนถูกอันไหนผิด ญาติพี่น้องก็ควรจะเตือนกัน ไม่ใช่ยุส่งให้คนด่าสาปแบบนี้